จ๊ะเอ๋ สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองที่น่ารักของครูช่อจำได้แล้วเนาะพบกันหลายคลิปแล้ว เป็นอย่างไรบ้างคะถามกันทุกคลิปเลย คิดถึงนะคะเด็กๆ อยู่บ้านเป็นยังไงคะทำแบบฝึกใบกิจกรรม ที่เรียนออนไลน์ทันไหมคะ ทันใช่ไหม เก่งที่สุดเลยค่ะ ถ้าใครไม่ทันก็ค่อยๆทำไปนะคะ แล้วก็นำมาส่งคุณครู แต่ว่า ตอนนี้อยู่บ้านเป็นยังไงคะ เราเริ่มโตขึ้นแล้วเนาะไหนใครตอนนี้กี่ขวบแล้วคะเด็กๆจำได้ไหมคะ ใคร4 ขวบ มีใคร5 ขวบ ต้องมี แสดงว่าเราโตขึ้นเป็นพี่อนุบาลอะไรแล้วคะ อนุบาล2ใช่แล้วเป็นพี่อนุบาล2ต้องเดินขึ้นบันไดเนาะเพราะเราอยู่ชั้น2แล้ว แต่ว่า เดินขึ้นบันไดต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าอะไรคะ เราไม่ค่อยได้ขึ้นบ่อยๆไงคะแต่อยู่บ้านเด็กๆอาจจะขึ้นแต่มาโรงเรียนมันสูงหน่อยนึงแต่ก็ปลอดภัยเพราะมีคุณครูดูแล แต่อยู่บ้านนานๆเด็กๆนอกจากตัวโตขึ้นอายุเพิ่มขึ้นดูเสื้อผ้าสิคะใส่ได้ไหมคะเสื้อแต่ของครูช่อยังใส่ได้อยู่นะคะของเด็กๆล่ะใส่ได้ไหมกางเกงกระโปรงใส่ได้ไหมคะแล้วที่สำคัญอย่าลืมนะคะเครื่องแบบนักเรียนมีอีกอย่างหนึ่งคือรองเท้าค่ะเด็กๆเพราะว่าร่างกายของเราเจริญเติบโตขึ้นทุกส่วน รองเท้าก็สำคัญนะคะไม่ใช่จะมาโรงเรียนแล้วเด็กๆปรากฏว่า รองเท้าเป็นยังไงคะ ครับใส่ไม่ได้ก็สำคัญนะคะเด็กๆต้องใส่รองเท้ามาด้วยนะ นั่นแหละแสดงว่าวันนี้ครูช่อต้องมีกิจกรรมอะไรอะไรมาฝากเด็กๆเกี่ยวกับรองเท้าด้วยนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กิจกรรมนะคะครูช่อมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพูดตามครูช่อก่อนนะคะ เสื้อตัวนั้น ฉันก็ว่าดี เสื้อตัวนี้ ก็น่ารัก เสื้อตัวโน้น ก็สวยดีนัก ฉันชอบ หมดทุกตัว อีกรอบหนึ่งนะคะ เสื้อตัวนั้น ฉันก็ว่าดี เสื้อตัวนี้ ก็น่ารัก เสื้อตัวนู้น ก็สวยดีนัก ฉันรัก หมดทุกตัว เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะคำคล้องจองนี้ เกี่ยวกับอะไรคะ ใช่เกี่ยวกับเสื้อนั่นเอง เอ๊ะแล้วถ้าเราจะเปลี่ยนจากเสื้อ เป็นอะไรดีคะ เป็นรองเท้าดูบ้าง เด็กลองมาพูดตามครูช่ออีกรอบนึงนะคะ พูดตามนะคะ รองเท้าคู่นั้น ฉันก็ว่าดี รองเท้าคู่นี้ ก็น่ารัก ส่วนคู่นู้น ก็สวยดีนะ ฉันชอบหมดทุกคู่ อีกรอบนึงนะคะ รองเท้าคู่นั้น ฉันก็ว่าดี รองเท้าคู่นี้ ก็น่ารัก ส่วนคู่นู้น ก็สวยดีนะ ฉันรัก หมดทุกคู่ รักไปเลยค่ะเด็กๆไม่ใช่ไม่ใช่ รักค่ะ จากคำคล้องจอง กล่าวถึงอะไรคะเด็กๆ ใช่เก่งมากเลย กล่าวถึงรองเท้า ถูกต้องค่ะ อ้าว เด็กๆคะ แล้วรองเท้าเรามีไว้ทำอะไรคะ เอาไว้สวมใส่ป้องกันเชื้อโรคเข้าเท้าของเรา อ้าวและเด็กๆของครูช่อมีรองเท้ากันคนละกี่คู่คะ2 คู่ 3 คู่ 4 คู่ โอ้โห ถ้าใครมีหลายๆคู่นี่สุดยอดเลยนะคะเด็กๆ มีเยอะเลยใส่ทันไหมคะ เด็กๆคะแล้วรองเท้าแต่ละคู่เป็นอย่างไรคะ มีรูปร่าง แต่ละชนิดเป็นยังไง เหมือนกันหรือต่างกันคะ ใช่ มันจะต่างกันทั้งสี ทั้งขนาด และรูปร่างเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะวันนี้ครูช่อมีสิ่งนี้มาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว มาเลยค่ะ มาเลย มีอะไรคะ ภาพรองเท้าใช่แล้วค่ะ ภาพรองเท้านั่นเองค่ะ เด็กๆลองสังเกตและคิดซิว่า รองเท้าแต่ละคู่ เหมือนกัน หรือแตกต่างกันคะเด็กๆ อะไรนะคะ อ๋อ ใช่แล้วค่ะ สีไม่เหมือนกัน สีแตกต่างกันเลย แล้วรองเท้าที่เด็กๆเห็น มีรูปร่างเป็นอย่างไรคะเด็กๆ อุ้ยเก่งมากเลยค่ะ มีขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ อ้าว แล้วเด็กๆ ชอบรองเท้าแบบไหนคะ เจ้าหญิง ว้าย เจ้าหญิงนี่ต้องเป็นเด็กผู้หญิงแน่เลยสวยงาม ส่วนผ้าใบล่ะคะ อ๋อ ชอบรองเท้าผ้าใบ แล้ววันนี้ครูช่อยังมีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เกมนี้มีชื่อว่า คู่ฉันอยู่ไหน ซึ่งเป็นเกมที่เด็กๆ จะนำมาใช้ทักษะการสังเกตเปรียบเทียบด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ เริ่มจากข้อที่1ก่อนนะคะ เด็กๆดูดีๆนะคะ ให้กากบาทหาคู่รองเท้านะคะ ซึ่งคำตอบจะอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆดูข้อ1 ข้อ1เป็นรองเท้าของใครคะ นักเรียนชาย มีอยู่ข้างเดียว ไหน หนูๆลอง มองหาอีกข้างหนึ่งสิคะ คือข้อไหนคะที่เป็นคำตอบที่เป็นรองเท้าคู่เดียวกัน ข้อไหนคะ ถูกต้องค่ะ คือข้อ ที่2เก่งมาก โอ้ ต่อไป ข้อ2เป็นรองเท้าของ นักเรียนหญิงใช่ไหมคะ ไหนเด็กๆลองหาคู่สิคะ อยู่ที่หมายเลข1 2หรือว่า3เด็กๆกากบาทเลยค่ะ คำตอบคือหมายเลข1ถูกต้องแล้วค่ะ เก่งมากเลย ต่อไป มาดูข้อ 3 นะคะ เป็นรองเท้าแตะนะคะที่เราใช้หนีบนะคะ ต่อไปดูหาคู่สิคะ อยู่ที่เลขอะไรคะ 1 2 หรือ 3 เด็กๆกากบาทได้เลยค่ะ และแล้วคำตอบของข้อนี้คือหมายเลข 3 ถูกต้องแล้วค่ะ ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม เก่งมากเลยอ้าวมาดูข้อที่ 4 นะคะ เป็นรองเท้าผ้าใบ เด็กๆลองหาคู่ให้เขาสิคะ เด็กๆกากบาทเลยค่ะ กาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ครูช่อจะบอกแล้วนะว่าคำตอบของข้อนี้คือ หมายเลข 2 ค่ะ ไหนใครทำถูกเก่งมาก ตบมือให้ตัวเองหน่อย ข้อสุดท้าย เด็กๆดูนะคะ มันคือรองเท้าใส่ไปเที่ยวสบายๆ ครูช่อให้เด็กๆหาคู่ให้เขาเลยค่ะ หาเจอหรือยังคะ ถ้าเจอแล้ว กากบาทเลยค่ะ และคำตอบของข้อนี้คือหมายเลข 1 ค่ะ ว้าว เก่งกันทุกคนเลย เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ตอบถูกทุกข้อเลย แสดงว่าเด็กๆมีเป็นคนช่างสังเกตมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้ารู้จักสังเกตและเปรียบเทียบ เราก็จะจับคู่รองเท้าได้ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นครูช่อขอฝากนะคะว่า ถ้าเด็กๆมาโรงเรียน เด็กๆก็ต้องรู้จักสังเกตรองเท้าของตัวเองด้วยนะคะ ว่ารองเท้าของตัวเองเบอร์อะไร มีสัญลักษณ์เป็นอะไร เพื่อที่ว่าจะได้ไม่หยิบรองเท้าผิด เพราะถ้าเราไปหยิบรองเท้าของเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะหาไม่เจอนะคะ วันนี้ครูช่อขอฝากการบ้านให้เด็กๆด้วยนะคะ โดยให้เด็กๆนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ จัดชั้นวางรองเท้า แล้วก็ อาจจะอยู่ที่ตู้หรือที่ชั้นวางรองเท้าก็ได้นะคะ จัดเก็บรองเท้าในบ้านของเด็กๆให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วครูช่อก็รบกวนคุณพ่อคุณแม่ ให้ถ่ายภาพเด็กๆขณะทำกิจกรรม แล้วก็ส่งมาให้ครูช่อดูที่ไลน์กลุ่มประจำชั้นด้วยนะคะ เด็กๆหลังทำกิจกรรมอย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ ล้างนานๆเลยค่ะ แล้วสำหรับวันนี้ ครูช่อไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ